ผมก็ได้มาทำการจัดตู้ไม้น้ำโชว์เพื่อนๆนะ จริงๆหลังจากวันที่เริ่มเซตตู้เนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ คุณผู้ชมก็สามารถได้ตู้ไม้น้ำตู้ปลาเลี้ยงกุ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มอธิบายการจัดตู้กันนะครับ ซึ่งของสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจัดเนี่ยสามารถหาได้ตามการสั่งร้านออนไลน์ได้เลยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมกดดูด้านใต้คลิปที่เป็น description นะ ผมจะทิ้งวาร์ปต่างๆให้เผื่อคุณผู้ชมจะไปซื้อตามได้ง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มจากอย่างแรกนะครับสำคัญสุดก็คือขนาดของตู้นะครับ ขนาดของตู้ที่ผมแนะนำนะทำแบบผมเนี่ยเอาสักประมาณ สิบสอง นิ้วหรือ สามสิบ เซนติเมตรอย่างเงี้ยนะครับ ปริมาณน้ำเขาจะเยอะหน่อยนะครับ ค่าน้ำจะได้ไม่แกว่งเยอะเกินไป เพราะบางทีกลางวันเราเจออุณหภูมิสูงๆ กลางคืนเราเปิดแอร์อีก พอค่าน้ำมันแกว่งเยอะนะครับ สัตว์น้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยอาจจะป่วยได้นะครับ หรือ การ set up อะไรแบบนี้นะครับ ต้นไม้ที่ผมเลือกใช้ทั้งหมดเดี๋ยวอธิบายต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เขาชอบอุณหภูมิที่มีความเย็นนะครับ หลายคนอาจจะเซตตู้แบบนี้แล้วไม่ค่อยรอดอาจจะเป็นหลายๆปัจจัยรวมกัน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่ตัวนี้ด้วยก็คือดินนะครับ ดินที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นดิน จี อี เอ็กซ์ ถุงสีแดงนะครับ เผื่อไปซื้อตามนะราคาก็จะประมาณแบบ สองร้อยแปดสิบ จนถึง สามร้อย บาท สำหรับดินยี่ห้อนี้เฉพาะถุงสีแดงเนี่ยจะออกแบบสำหรับการเลี้ยงกุ้งแคะไปเลยนะครับ ซึ่งดินแบบนี้ที่ผมชอบคืออะไรอย่างแรกเลยคือไม่ต้องล้างน้ำนะ บางทีคุณผู้ชมไปซื้อดินตามแบบร้านขายปลาหรือทรายมาอย่างเงี้ย คุณผู้ชมจะต้องมาล้างน้ำทำความสะอาดเขาก่อน ซึ่งดินแบบนี้ไม่จำเป็นนะครับ แต่จุดสำคัญนะครับ ก่อนที่จะลงดินเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องโรยแบคทีเรียตั้งต้นแบคทีเรียรองพื้นนะครับ ไว้ที่พื้นตู้ซะก่อนนะ ซึ่งการเซตแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้สองแบบนะ คุณผู้ชมสามารถเอาหินพามิสนะครับ หรือหินภูเขาไฟที่มีรูพุนนะครับ มาใส่ถุงตะข่ายไว้นะครับ แล้วก็วางไว้ใต้ตู้ แล้วค่อยเอาดินกลบก็ได้นะครับ หรือจะเซตแบบผมก็คือใช้เป็นกรองใต้กวดก็ได้นะครับ เขาจะหมุนเวียนเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ตู้นะขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็เลยจะมาสู่ปัจจัยต่อมาที่ทำให้ตู้นี้มีน้ำใสตลอด และน้ำคุณภาพดีตลอดบริสุทธิ์ตลอดทำได้ยังไง ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเราไปเดินที่งานมาแล้วใช่ไหมแต่กรองที่ผมจะมาเลือกใช้ในวันนี้นะครับ จะใช้แบบกรองแขวนนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะกรองเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ เขาจะมีเหมือนปั๊มน้ำนะครับ คอยสูบน้ำให้น้ำเนี่ยมีการถ่ายเทไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ภายในตัวเครื่องกรองอะครับ จะสามารถใส่วัสดุกรองชิ้นต่างๆลงไปได้ เช่นคุณอยากจะกรองฝุ่นที่อยู่ในน้ำนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่คนไม่ค่อยเข้าใจและคนไม่ค่อยรู้ในการเลี้ยงตู้ปลาแบบนี้ก็คือ คุณผู้ชมจะต้องใส่สิ่งที่เรียกว่ามีเดีย หรือหินภูเขาไฟที่มีรูพุนไปด้วย เพื่อให้จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียดีเนี่ยคอยอาศัยอยู่แล้วก็กินของเสีย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็คือว่าพอเวลา สัตว์น้ำของเราขับถ่ายออกมามันก็จะเกิดความเน่าเสียของน้ำใช่ไหมครับแบคทีเรียดีเหล่านี้แหละจะคอยกินของเสียทำให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพดีอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ได้ต่อมาก็คือน้ำเนี่ยก็จะใสอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเลี้ยงไป สองสาม วันแล้วแบบน้ำมันขุ่นว่ะนะครับเพราะว่ามันไม่มีแบคทีเรียคอยกินของเสียนั่นเองแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบคทีเรียน้ำนะครับแบคทีเรียน้ำเนี่ยทำหน้าที่อะไรก็คือเวลาที่คุณผู้ชมตั้งตู้ใหม่หรือว่ารันน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องใส่แบคทีเรียน้ำแบบนี้ไปด้วยนะครับอ่ะก็สามารถหยดใส่ไปเลยดูโดสดูวิธีการใช้งานที่ฉลากด้านหลังนะคุณผู้ชมก็สามารถหยดลงไปได้เลยนะครับแบบนี้ฟึบ พอมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบเนี่ยจริงๆตู้ของคุณผู้ชมสามารถเริ่มเลี้ยงสัตว์น้ำได้แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เซตแบบที่ผมใช้เนี่ยคือมีตู้อย่างเดียวไม่มีดินไม่มีที่อยู่ของแบคทีเรียใช้แค่ตู้มีออกซิเจนแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำเฉลี่ยแบบสามวันครั้งสี่วันครั้งเลยนะครับเพื่อให้คุณภาพน้ำในตู้ยังดีอยู่และก็น้ำไม่ขุ่นนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมทำตามขั้นตอนที่ผมเซตตู้มาเนี่ยมันก็สามารถจริงๆอยู่ได้เป็นเดือนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่เติมน้ำอย่างเดียวก็พอนะครับหรือคุณผู้ชมมีเวลาหน่อยคุณผู้ชมจะเปลี่ยนน้ำสัปดาห์ละครั้งก็ได้ซึ่งการเปลี่ยนน้ำเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนหมดนะคือเปลี่ยนสักประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้ก็พอแล้วนะครับตู้หลายๆตู้ของผมเนี่ยแทบที่จะปล่อยลืมไปเลยอะแค่แบบมาเติมน้ำตอนน้ำมันลดนั่นเองนะครับเทคนิคต่อมานะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เปิดแอร์นะการเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้การเลี้ยงต้นไม้ตามที่ผมบอกเนี่ยเขายังต้องการอากาศที่ค่อนข้างเย็นอยู่ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้แบบนี้ได้นะครับก็คือเป็นพัดลมเหมือนพัดลมคอมมาเอามาแขวนเป่าผิวน้ำไว้นะครับอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ สองถึงสาม องศานะเอาง่ายๆว่าสมมติถ้าคุณผู้ชมมีตู้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่สามสิบองศา มีพัดลมช่วยมันก็จะลดลงไปที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา สัตว์เลี้ยงกุ้งแคะต้นไม้ happy เจริญงอกงามดีสีสันสดใสแน่นอนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการเลือกพันธุ์ไม้น้ำให้เหมาะสมกับตู้นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมเลือกต้นไม้ผิดประเภทที่ต้องดูแลรักษายากนะมันต้องมีอะไรมาบ้างอ่ะก็คือดินก็ต้องใช้ดินที่มีปุ๋ยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ต้องมีเพื่อให้เขาสามารถสังเคราะห์แสงไฟก็ต้องแรงอีกเป็นไฟที่แบบราคาแพงๆหลายพันอย่างแรกเลยคือต้นใบเล็กๆแบบนี้นะครับมันจะชื่อว่าอนูเบียสนะครับอนูเบียสเนี่ยมีต้นที่เป็นแบบขนาดใหญ่ก็จะประมาณแบบสิบเซนก็มีนะครับแต่ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นอนูเบียสพิตตี้นะครับก็กอก็จะเล็กๆน่ารักแล้วก็ข้อดีของอนูเบียสเนี่ยคือไม่ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับดูแลรักษาง่ายแถมโตช้าโตช้าเนี่ยช่วยให้คุณผู้ชมไม่ต้องมาตัดแต่งเขาเยอะนะครับต่อมานะครับที่ผมใช้ในตู้นี้นะครับก็จะมีอีกพันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือชื่อว่าบูเซปนะครับบูเซปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ผมหยิบให้ดูดีกว่า นี่ บูเซปก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าสำหรับพันไม้น้ำอย่างที่สามนะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของมอสเลยนะครับมอสเนี่ยไม่ต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ต้องใช้ปุ๋ยแค่เปิดไฟให้เขาก็เพียงพอแล้วนะครับอยู่กับคุณผู้ชมไปได้นานๆเลยไม่ต้องมาเสียเวลาในการตัดแต่งเขาเยอะนะครับอย่างต่อมาอย่างที่สามนะครับอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวและการจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะสาหร่ายพันหนึ่งมาของญี่ปุ่นนะครับเราจะเรียกว่าสาหร่ายมาริโมะนะครับแบบนี้จะสามารถเลี้ยงในตู้ไม้น้ำแบบนี้ได้นะครับฟอร์มเขาจะเป็นฟอร์มกลมๆน่ารักนะครับแล้วเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการไม้ที่เป็นแบบไม้ลอยน้ำนะคุณผู้ชมสามารถใช้จอกญี่ปุ่นก็ได้นะครับซึ่งเขาจะมีรากยาวแบบนี้นะครับช่วยเพิ่มมิติของตู้ไม้น้ำได้มันจะเหมือนตู้ไม้น้ำเรามีหลาย layer นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นต้นไม้ที่ผมเลือกใช้นะครับหลังจากนี้นะครับภายในตู้ในระบบนิเวศเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมและว่าอยากจะเลี้ยงอะไรนะครับจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าเลี้ยงปลาหางนกยูงปลากัดไม่ต้องทำอะไรเลยมีตู้โล่งๆก็ลงได้แล้วออกซิเจนแทบไม่จำเป็นด้วยซ้ำนะครับปลาที่มีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนถึง สอง เซนเนี่ยผมแนะนำก็คือปลาคาร์ดินัลนะครับปลาที่เป็นปลาซิวนะครับปลาซิวมีหลากหลายชนิดมากนะครับแล้วก็หลากหลายราคาเลยกินไม่ค่อยจุน้ำเสียน้อยลงนะครับแล้วก็ว่ายเป็นฝูงน่ารักดีนะครับอย่างสุดท้ายนะครับเป็นสัตว์ที่ผมเลี้ยงหลักในตู้เลยนะครับก็คือกุ้งแคะนั่นเองนะครับจริงๆผมเป็นเมนกุ้งแคะนั่นแหละเพราะว่าอะไรก็คือเหมือนกับเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะผมเลี้ยงมาหมดแล้วตั้งแต่ปลากัดปลาหางนกยูงปลาทองตู้ไม้น้ำตู้ที่เลี้ยงปลาแบบยากๆอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายกลายเป็นผมมาตกหลุมรักกับสัตว์ที่คอยกินตะไคร่น้ำอยู่พื้นตู้นะครับคือกุ้งเนี่ยต้องบอกว่ามันแอบมีความท้าทายอยู่นะครับเพราะว่าถ้าของเสียในตู้เริ่มเยอะกุ้งแคะของผมก็จะตายนั่นเองมันเลยกลายเป็นความท้าทายของผมว่าเฮ้ยผมอยากเลี้ยงกุ้งแคะผมอยากทำให้ระบบนิเวศเขาอยากให้น้ำเขาเนี่ยมีความสะอาดบริสุทธิ์นั่นเองเวลาเรามองเขาทุกวันเนี่ยเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเออเราเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่ต้องมีการดูแลที่สูงเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียจากการที่ว่าคุณผู้ชมสามารถเซตไม้น้ำนะซึ่งมุมที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือมุมทำงานเลยนะครับมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเย็นสบายทางสายตานะเพราะว่าบางคนเนี่ยเบื่อที่จะแบบนี่อ่ะปลูกต้นไม้กระถางอะไรอยู่ใกล้คอมอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดูแบบอยากเลี้ยงอะไรไปด้วยหรืออยากจะให้มีน้ำมีความเคลื่อนไหวหน่อยเนี่ยสามารถใช้ไอเดียของการตั้งตู้ไม้น้ำที่เป็นแบบ low maintenance นะครับดูแลรักษาง่ายแบบนี้ไปใช้งานได้นะ